โอเค และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือเลมันกับเลมูเอลจับข้าพเจ้าและมัดข้าพเจ้าไว้ด้วยเชือก และพวกเขากระทำรุนแรงต่อข้าพเจ้ามาก กระนั้นก็ตามพระเจ้าทรงยอมเพื่อพระองค์จะทรงแสดงเดชานุภาพของพระองค์ให้ปรากฏ เพื่อให้เป็นไปตามพระดำรัสของพระองค์ ซึ่งพระองค์รับสั่งไว้เกี่ยวกับคนชั่วร้าย ให้ปรากฏหมายความว่าจะแสดงนะ ใช่ไหม โอเค และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือหลังจากพวกเขามัดข้าพเจ้าจนข้าพเจ้าเคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว เข็มทิศซึ่งพระเจ้าทรงเตรียมไว้หยุดทำงาน ดังนั้นพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะนำเรือไปทิศทางใด จนกระทั่งเกิดพายุร้าย ไม่ใช่ พายุร้าย พายุอันตราย ใช่ไหม แท้จริงแล้วเป็นพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงน่าสะพรึงกลัว และเราถูกพัดถอยหลังไปบนผืนน้ำเป็นเวลา 3 วัน และพวกเขาเริ่มหวาดกลัวอย่างยิ่ง กลัวว่าพวกเขาจะจมลงในทะเล กระนั้นก็ตาม พวกเขาก็ไม่ปล่อยข้าพเจ้า พวกเขาชั่วร้าย โอเค และในวันที่สี่ ซึ่งเราได้ถูกพัดถอยหลังไปนั้น พายุฝนฟ้าคะนองเริ่มรุนแรงยิ่งนัก และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เราเกือบจะถูกกลืน ลงไปในห้วงลึกของทะเล และหลังจากเราได้ถูกพัดถอยหลังไปบนพื้นน้ำเป็นเวลา 4 วัน พี่ๆ ข้าพเจ้าเริ่มเห็นว่าการพิพากษาของพระผู้เป็นเจ้าอยู่บนพวกเขา และว่าพวกเขาจะต้องตาย นอกจากพวกเขาจะกลับใจจากความชั่วช้าสมานของพวกเขา ดังนั้นพวกเขามาหาข้าพเจ้า และแก้เชือกที่มัดข้อมือข้าพเจ้า และดูเถิด มันบวมอย่างยิ่ง และข้อเท้าข้าพเจ้าก็บวมมากด้วย และความเจ็บปวดนั้นใหญ่หลวง กระนั้นก็ตาม ฟังสิ่งนี้ สิ่งนี้พิเศษมากและจะช่วยทุกคนได้ กระนั้นก็ตาม ข้าพเจ้าวางใจพระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์ทั้งวัน นีไฟมัดไว้ 4 วันในพายุไม่ดี แต่ว่าทุกวันนีไฟสรรเสริญพระองค์ และข้าพเจ้าไม่ได้พร่ำบ่นต่อต้านพระเจ้า เพราะความทุกข์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าชอบข้อนี้ เมื่อฉันอ่านสิ่งนี้ ฉันคิดว่าก็อยากเป็นอย่างนั้น เมื่อฉันมีวันลำบาก เมื่อฉันมีปัญหาและเสียใจหรือไม่แน่ใจควรทำอะไรหรือเจ็บ ฉันพยายามจำนีไฟ จำได้นีไฟ และพยายามร้องเพลงถึงพระเจ้า และสรรเสริญพระเจ้า นมัสการพระเจ้า โอเค โชคดี จะอ่านอีกพรุ่งนี้นะ โอเค โชคดีค่ะ